อยู่ดีๆ cameraman กับ TV Man อะ เดินไปเดินมาแถวนี้ นี่คือเหล่าร้ายของเราครับ
แต่มันมีแค่สองตัว
พวกเรายิงลำแสงจากตาเลยจิ้ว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  ดูเพื่อนๆ ทำไมอยู่ดีๆ cameraman กับ TV Man อะ เดินไปเดินมาแถวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไรล่นลงมาตรงนั้น เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย TV Man กับ cameraman เอาพัสดุมาส่ง เฮ้ยไปบอกเจ้าเปาดิว่า เฮ้ยเจ้าเปา เมื่อกี้ พ่อเห็น TV Man กับ cameraman อะ เขาเอาของมาส่งอะ
ปืนได้สับป้า
ไม่ใช่อันนั้นมันไทรเซราทอป ดู เนี่ยเมื่อกี้พ่อเห็นมันหล่นอยู่ตรงเนี้ย เขาพัสดุมาส่ง
ป้า
ลองเก็บมาดูดิ ไป เราคิดว่าเป็นอะไรเนี่ย
นาฬิกาเป็นผิด
เฮ้ยใช่เหรอ แต่ว่าคนที่เอามาคือ cameraman กับ TV Man อะ หรือว่ามันจะเป็นโมเดลอะไรบางอย่าง ไปแกะไหม ไปลุกไปแกะกันครับเพื่อนๆทำไมเจ้าเบาได้พัสดุจากใครมาเนี่ย
พ่อ
ไม่ใช่สิ นี่แต่อันนี้มัน TV Man กับ cameraman เอามาส่งให้เรานะ หรือว่ามันจะเป็น เดี๋ยวอังเปาคิดว่าจะเป็นอะไรอะ
ทีวีแมน
เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวพอแกะให้ดูนะ เอาแล้วเพื่อนๆนี่เปิดฝาออกมาแล้วฮัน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 
ได้
เฮ้ย โอ้ เพียบเลยอะ มันคือตัวที่เจ้าเปาอยากได้หมดเลยเพื่อนๆเดี๋ยวให้เจ้าเปาแนะนำก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราเจ้าเปาเดี๋ยวจะให้เจ้าเปารีวิวให้ดูว่าแต่ละตัวคือใครกันบ้างครับเจ้าเปารู้จักทุกตัวเลยอันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนครับตัวแรกครับที่เจ้าเปาได้มาก็คือ
ไททัน
ทันทันลันทันทัน ทันไม่ออก <laughs> ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไททันสปีกเกอร์แมน
เฮ้ยตัวแรกครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆ
มันชื่อว่าไททันสปีกเกอร์แมน
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อเป็นคนแกะให้เดี๋ยวเจ้าเปาแนะนำให้เพื่อนฟังนะว่าแต่ละตัวชื่อว่าอะไรกันบ้าง ตัวที่สอง ตัวนี้คือใครครับ
ไททันบอสกับไททัน บอสคาเมล่าแมน
อันนี้ก็เป็น Speaker Man เหมือนกันครับเป็นหัวลำโพงเหมือนกันอันเนี้ยเห็นไหมแต่ว่าชุดไม่เหมือนกันนะตัวนี้เป็นไททันเหรอ
ใช่ไททันเหมือนกัน
โอ้
ทีโว
ตัวถัดไปครับอันนี้เจ้าเปาตัวนี้ก็คือ
วัน ก็เหมือนกันแหละ
โอ้เป็นสกิปอ๋อตัวเนี้ยที่แกะมานะเป็น Speakerman หมดเลยนะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นไททันตัวนี้เป็นบอสเหรอ
ใช่บอสมันเรียก้กันว่าไททัน
โอ โอ้ไททันสปีกเกอร์แมนเหรอตัวเนี้ย
ใช่มันมีปืนกลติดป้าง
อ๋อโอ้
เรียกเป็นคู่แฝดกัน
ทันทันลันทันทัน
ทีวีแมนทอง
โอ้ทีวีแมนสีทองเลยอ่ะโอ้โห ได้ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดู
ทีวี
พัมโหทีวีแมนสีทองครับ
กู ขอบใจนะทีวีแมนกลับบ้านเลย
เอ้ย
ไม่เป็นไร
ยังไม่หมดครับตอนนี้โมเดลเราเยอะมากวันนี้ตัวถัดไปครับนี่
ทีวีแมนเหมือนกัน
เฮ้ยเป็นทีวีแมนเหรอไหนไหนให้เพื่อนๆดูนะ นี่อีกตัวหนึ่งก็เป็นทีวีแมน
มันจะเป็นลำแสงสีฟ้านี่
อ๋ออันนี้ปล่อยเป็นลำแสงสีฟ้าเหรอแล้วตัวนี้อ่ะ
ใช่ แต่มันไม่มีลำแสงสีฟ้า
อ๋อโอเค
มันสามารถทำให้ skibiditoilet เป็นอัมพาตได้
อ๋อตัวนี้จะทำให้ skibiditoilet เป็นอัมพาตเหรอแล้วก็จัดการแล้วนะ
ใช่
ยังไม่หมดครับตัวนี้คือ
ตัวนี้ คือตัว
คาเมล่าแมนไง
ใช่ cameraman แต่มันตัวเล็กตัวเปล่าๆ
อ๋อไปคือหัวหน้าฝั่งหลายบ้างแหละ ดอบตอบตอบตอบเจ็ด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 
Skibidi กุยกุยว่าพลังทีวี
เดี๋ยวก่อนนี้ให้เพื่อนๆดูให้เสร็จก่อนนี่เป็น skibiditoilet ครับเพื่อนๆอันนี้ตัวสีเขียวนะว้าซีบีดอบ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 เจ็ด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 เจ็
เว
ด
วาเซนตาชึง
โอ้โหโดนไททันสปีกเกอร์แมนจัดการไปแล้ว
ทำทีวี
และเท่านั้นยังไม่พอครับเพื่อนๆเรายังมีอีกตัวนี้คืออะไร
ชึ ง Skibidi ชึง
โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง
อเมนค่ะ
โอ้อันนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเหล่าโมเดลที่เจ้าเปาได้มาวันนี้ครับ
ไททันสปีกเกอร์แมนโดน Skibidi ไว้ข้างหลังชื่อ
อัน นี้คือตัวร้ายใช่ไหมสองตัวนี้อันไหนตัวดีบ้างอันไหนตัวดีบ้าง
ใช่
อ๋อพวกนี้ตัวดี นี่คือเหล่าร้ายของเราครับ
แต่มันมีแค่สองตัว
เดี๋ยวข้าจะเรียกพวกข้ามาอีกไซเรนเฮดหัวทีวีครับ ยังไม่พอครับ ไซเรนเฮดจอมดูดครับแล้วก็
ไททันสปีกเกอร์แมนบิน
เดี๋ยวยังฉันยังแนะนำเพื่อนฉันไม่เสร็จเลย แล้วก็ไซเรนเฮดหัวหลอดไฟ แล้วก็ไซเรนเฮดหกหัว นี่คือทีมของข้า
สปีกเกอร์แมนบินมาปังเว
โอ้โห
วา
โอ้
เซนตา
ย โอ้ย
ปังคำชูย
โอ้ยมาเลยดูด
ปัง ปัง
โอ้ยดูดลูกกระสุนเข้ามาทำไมเนี่ย
ปัง
ตายไปแล้วโหยังไม่ทันไรตายเลย
ทีวีพลังทีวีแมน
โอ้โห ปล่อยแสงเลเซอร์ใส่อีกโอ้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 โห
ทีวีแมนทองช่วย
โอ้โหลุมครับตอนนี้เกิดการลุมครับโอ้ ไซเรนเฮดจอมดูดบอกว่า
สปีกเกอร์แมนสองตัวมาช่วย
ฉันไม่ไหวแล้วโอ้โหทำไมมันลุมกันขนาดนี้ ฉันตายดีกว่าแอะ
ว้าวคอมชู
ฉันจะส่งไซเรนเฮดตัวที่2ไป
ว่าไงเพื่อน
เลยสะกดจิตจุด
ว่าไงเพื่อนทีวีเหมือนกันเลย
ฉัน เฮ้ย นั่นก็คือทีวีเหมือนเราเหรอ
ใช่ฉันคือ
มาอยู่ข้างเดียวกับฉันสิ
ไม่แล้ว
ฉันเป็น
เพื่อ
โอ้โห จังหวะที่เผลออยู่โดน
ทำหักเลย
ทีวีแมนสีทองครับ
ทำหักเลยทำหักเลย
โอ้ยเสาทีวีฉันหักไปแล้วเนี่ยดูดิโอ้ยโอ้ยตายดีกว่า
สปีกเกอร์
เอ๊ะ
คัดมาสิ
ทำไมเราสู้ไม่ได้เลยงั้นส่งไซเรนเฮดไป2ตัวเลยดีกว่า
เอาตัว Skibidi สู้สิ
โอ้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  ไม่เอา Skibidi มันเป็นหัวหน้า ได้ ว้า ฉันมาแล้ว
วิว สปีกเกอร์แมนมาสิ
เชี่ยวโอ้ยเชี่ยวมาแล้วตอนนี้เกิดการตะลุมบอล
ยี่ ป้า
โอ้โหโดนลำโพงช็อตครับตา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 
เสียตุ้มตุ้มตุ้มบินบนอากาศบินบนอากาศ
ตา โอ้โหบินได้ต่างหาก
ตุ้ม
นายมันไม่มีปีกเลยอะเฮ้ยเฮ้ยพอเพิ่งเห็นมันมีอาวุธด้วย เฮ้ยมันเป็นปืนเหรอ
ใช่ปืน
ไหนมาดูมาดูมาดูใกล้ๆดิ โอ้ยปืนบาซูก้าแล้วเนี่ย ยิงทีเดียวระเบิดเลยอะ โอ้โห ฉันตายดีกว่า เอาละ ถึงคราวที่พวกเราจะต้องออกโรงกันแล้ว โอ้โอ้โอ้พวกเรายิงลำแสงจากตาเลยจิ้ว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 โอ้
พลังฉันมีพลังทองอยู่จะป้องกันแสงเลเซอร์ของนายได้แน่
โอ้ยิงจิ้ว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 
พลังทีวีแมนมือชุ่ง
โอ้ ตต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 ต
เววาเซนตา
เฮ้ย แต่ฉันน่ะ
เบาคำ
ยังไม่ตายหรอกนะเงียบๆนะพวกเรา เราต้องค่อยๆ ต้องหนีแล้วเพราะว่าเราสู้ไม่ได้ ค่อยๆลอยไปนะ อย่าให้มันรู้ตัวนะ
ทุกคนเฝ้าไว้ให้หมดนะประชุมเราต้องอยู่เราต้องเฝ้าให้หมด
ไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้วแหละหนีดีกว่า
ยิงป้า
โอ้โห
วีวาเซนตา บะ
โดนกดชักโครกแหละ
ยิง
แหละก็ไหลลงชักโครกไปแล้ว
พยาชุง
โอ้ตัวนี้ก็โดนกดชักโครกแคลก
เว้ย ทีวีแมนหนู
โอเคครับวันนี้ เราก็มารีวิวครับ Skibidi Toilet เนี่ยครับแล้วก็ Speaker Man Cameraman อ้าวล้มใส่ฉันทำไมเนี่ยโอเคเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์โดนสะกดจิตป้าค่ะ
โอ้ โห
สกิบิดี้สะกดจิต
ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเปาสตอรี่ด้วยนะบ๊ายบาย
ขอบใจเพื่อน